สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ สิบสามนาฬิกาหกนาทีครับสิบสามนาฬิกาหกนาที นะครับ
จับของถวายไว้เลยจับของประเคนไว้เลย
หลวงตาจะล้มนะพี่นะ หลวงตาจะล้มครับ
ของประเคนไว้เลยนะครับ ของประเคนสาธุครับของถวายหลวงตาครับยกขึ้นมาครับ ครับสาธุครับสาธุ วางโทรศัพท์ลงครับวางโทรศัพท์ลงจากมือครับวางโทรศัพท์ลงจากมือ
พนมมือขึ้นครับพนมมือขึ้น
ทีเดียว
สาธุครับผม
วางลงเลยครับวางกระเป๋าลง
ยกครับผม วางกระเป๋าไว้ก่อนนะครับ สาธุครับผม สาธุสาธุครับ ก้มหัวมาอีกพี่
เจ็บเข้ามาแล้วครับเจ็บเข้ามา
จับเลย คุณยายยกด้วยยกด้วย ยกน้ำนะครับ นะครับ โอ้มารอหลวงตาจนหลับก็มีนะครับตัวเล็ก เล็กเด็กแดง ไอ้ แบบนี้ก็มีนะครับญาติธรรมเนาะ ผมก็นึกว่าจะเป็นแผล นะครับเนาะ คุณยาย
วางโทรศัพท์ลงนะครับวางโทรศัพท์ลงกับพื้นครับ วางโทรศัพท์ลงกับพื้นครับ
ยึดตัวตรงๆไว้นะครับยึดตัวตรงๆไว้นะครับไม่ต้องก้มเด้อครับผม ครับผมสาธุครับผม
ถวายนะครับจับแท่งน้ำไว้นะครับ
รวย หายโรคหายภัย
ยืดตัวตรงๆไว้นะครับด้านหลังก้มหัวมาเออแบบนั้นนะพี่ก้มหัวมาใกล้ๆเด้อหลวงตาข้อไม่ถึงนะครับ ครับ
วางโทรศัพท์ลงครับวางโทรศัพท์ลงครับคนเสื้อเขียววางโทรศัพท์ลงครับ
เอาเอาวางเอาโทรศัพท์วางข้างล่าง วางวาง
หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับไม่ต้องปัจจัยมานะครับ ดึงไว้ สาธุครับสาธุครับ สาธุลูกสาธุ เจ้าสาวกับ้เจ้าบ่าวหลวงตา
โอ เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะครับนี่ โชคดีเลยนะครับ
ตอนนี้ก็จับ
คนนี้ครับ พอแล้ว
เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวนะครับเนาะ สาธุครับผม พอดีเลยนะครับเนาะ มีงานแต่งอยู่ข้างหน้าพอดีนะครับเนาะ ก็เป็นมงคลนะครับอ่าสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
วางโทรศัพท์ก่อนนะครับใครมีโทรศัพท์หลวงตาจะไม่เคาะหัวให้
ช่วงบ่ายนี้อากาศร้อนมากๆเลยครับญาติธรรมตอนนี้นะครับร้อนมากเลย นะครับ
จับไว้ของถวายจับไว้ยกได้ยกนะครับของถวาย ไม่รับปัจจัยนะครับ
พี่เอาสตังค์ไว้เออ
ปัจจัยเลยครับ
เอาโอเคพี่เออได้ครับได้สาธุครับผม
นะครับทางที่ปัจจัย
<laughs> สาธุครับผมนะครับเนาะพี่ๆท่านก็ไวนะครับเนาะ ยกสตังค์ขึ้นมาหลวงตาว่าไม่เอานะครับก็รีบเก็บใส่กางเกงถุง กระเป๋าไว้เลยนะครับเนาะ ตัวนั้นด้วยพี่พี่ตัวนั้นด้วยตัวนั้นด้วยเออตัวนั้นด้วยยกขึ้นเลยครับผม อ่ายกไว้นะครับสิ่งของที่นำมาถวายเรายกขึ้นไว้ก่อนนะครับเออให้หลวงตาท่านรับให้ก่อนวางได้แล้วพี่เด้อ พวงมาลัยนะครับ เราเก็บไว้นะครับไว้บูชาพระที่บ้านครับ สาธุครับผม สาธุบุญครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรม นะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศที่ถ่ายทอดให้ญาติธรรมเราได้รับชมนะครับไปเรื่อยๆนะครับ
จับของครับจับน้ำครับจับน้ำนะครับจับน้ำ
ด่านทับตะโกหมวดบำรุงทางหลวงชนบทจอมบึง นะครับนั่น หลวงตาปีก หลวงตามองดูนะครับ ด่านทับตะโกครับเลี้ยวซ้ายหลวงตา ยกน้ำด้วยนะครับวางโทรศัพท์แล้วยกน้ำครับ เดี๋ยวไม่ทันนะครับสาธุสาธุ
จับไว้ก็ได้ลูกจับไว้ก็ได้จับไว้ก็ได้
พี่
วางโทรศัพท์ก่อน
วางโทรศัพท์ไว้นะครับพนมมือเลยครับรับพรนะครับ นะครับจุดนี้บรรยากาศญาติธรรมเยอะนะครับท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ
จับนะครับเอามือจับเอาเลยยกเลยครับผมประเคน วางโทรศัพท์ลงครับวางโทรศัพท์
โทรศัพท์วางพี่พี่โทรศัพท์วางเร็วรีบวางวางลง
วางลง
เออเอาสาธุ
วางโทรศัพท์ลูกวางโทรศัพท์
สวัสดีพี่ ขอบคุณครับฝากแชร์ด้วยเด้อ ครับผม ทักทายกันไปนะครับถ้าเจอนะครับเนาะถ้าเจอกันก็ทักทาย วางโทรศัพท์ก่อนพี่วางลง วางวางลงกับพื้นแล้วก็พนมมือครับสาธุครับผม ครับก็ ตอนนี้นะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านได้จาริกธุดงค์มาถึง หน้าที่ทำการตำรวจนะครับสายตรวจตำบลหนองไผ่นะครับ สายตรวจตำบลหนองไผ่นะครับจับน้ำไปก่อนนะครับ มาถึงที่ทำการตำรวจ สายตรวจหนองไผ่นะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ